6 พฤติกรรมทำผิวแก่ก่อนวัย ไม่อยากแก่ไม่อยากเหี่ยว ไม่อยากฝ้าเพียบ หน้าหมอง ห้ามพลาดค่ะ พฤติกรรมแรกคือ โดนแสงแดดแสง UV เป็นประจำโดยที่ไม่ทาครีมกันแดด หรือทาน้อยเกินไป 2 นะคะ กินน้ำตาล กินของหวานอยู่เป็นประจำทำลายคอลลาเจนหน้าเหี่ยวค่ะ 3. ดื่มเหล้าสูบบุหรี่ 4. นอนพักผ่อนไม่เพียงพอ 5. มีความเครียด 6. ไม่ออกกำลังกายหรือไม่ค่อยขยับร่างกาย อันนี้ก็ไม่ burn ไขมันด้วย ทั้งเครียดทั้งอ้วน แล้วก็ทั้งแก่เร็วด้วยนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY ค่ะสำหรับใครไม่อยากแก่เร็ว อยากจะดูแลฝ้าให้หน้าใสๆ แนะนำ3ชิ้น 3 ขั้นตอนจาก KETHY นะคะ ปลอดภัยไร้สารไม่กัดลอก ไม่ทำให้ผิวบาง ตัวแรกเลยเซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ตัวนี้ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ฝ้ากระจุดด่างดำริ้วรอยความหมองคล้ำเอาอยู่ คนที่แพ้สารมามีผิวที่แห้งกร้าน หน้าเริ่มมีริ้วรอยมาละ มาเยือนตัวนี้ก็จะช่วยลดริ้วรอยด้วยกระชับผิวออกแดดไม่แสบแดงสำหรับคนผิวแพ้ง่ายก็จะฟื้นฟูเซลล์ผิวใหม่ โดยเซรั่มตัวนี้ใช้เช้าเย็นร่วมกับการทาครีมกันแดด อย่าได้ขาดนะ ตัวนี้ item สำคัญเลย BB กันแดด KETHY SPF 50 PA บวกบวกที่กันได้ทั้ง UVA UVB แสงสีฟ้า แบบไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม ออร่าหน้าใสเข้าได้ทุกสีผิวค่ะ สุดท้ายล้างหน้าที่ดีไม่แห้งตึง กับสบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจาก KETHY ตัวนี้ช่วยลดสิวลดฝ้า ไม่มีสารซัลเฟต ไม่มีสารเพิ่มฟอง ล้างหน้าเสร็จไม่แห้งตึง นุ่มเนียนใสค่ะ กับชุดนี้เซตนี้ในราคาพิเศษ 1,260 บาทเท่านั้นส่งฟรีทั่วไทยสำหรับโปรตอนนี้ 11 เดือน 11 นะคะ สั่งซื้อทุกออเดอร์ไม่ว่าจะเป็นสินค้า KETHY ตัวไหน รับฟรีทันที สบู่กุหลาบตัวนี้เลยหวานเจี๊ยบเลยนะคะ รีบหน่อยนะคะ ของมีจำนวนจำกัดค่ะ ขอบคุณค่ะ